สวัสดีค่ะนางสาวชุติมาพรชมวันทาค่ะ
สวัสดีค่ะ
นางสาวณัฐาแกนของค่ะ
นางสาวอรัญญารัตน์ศรีสุขค่ะ
ค่ะพวกเรามาจากคณะวิศวกรรมศาสตร์นะคะ สาขาวิศวกรรมเคมีค่ะ
แล้วก็ทุนที่พวกเราได้นะคะ จะเป็นทุนฝึกประสบการณ์วิชาชีพของคณะนะคะ จะได้เงินมาประมาณ สามหมื่น แล้วก็ถ้าเป็นของมหาลัยจะได้มา สองหมื่น แล้วก็จะรวมเงินทั้งหมดนะคะเป็น ห้าหมื่น ค่ะ
แล้วก็เราไปฝึกที่ประเทศสาธารณเช็กค่ะ
ค่ะในส่วนของการเตรียมตัวไปต่างประเทศนะคะ อย่างแรกเลยก็คือจะเป็นเรื่องของภาษาค่ะ ก็คือไปสอบภาษาให้ผ่านเกณฑ์ของทางมหาลัยกำหนดนะคะ ของในแต่ละปีอาจจะเป็น โทอิค หรือ อาร์ ที เทป ก็ได้โอเค
ก็ในส่วนต่อไปจะเป็นเรื่องของการติดต่ออาจารย์สหกิจของแต่ละคณะของแต่ละทุกคนนะคะว่า อาจารย์มีที่ไหนในต่างประเทศให้เราไปได้บ้างที่เขาทำ เอ็ม โอ ยู หรือว่าอะไรก็ลองไปติดต่อดูว่าได้ประเทศที่ไหน แล้วก็จัดการเอกสารตามที่อาจารย์ต้องการหรือว่าคณะต้องการเอกสารไปยื่นนะคะ แล้วก็หลังจากเตรียมตัวได้ประเทศแล้วเรียบร้อยจะไปยื่นวีซ่า เอกสารวีซ่าก็ต้องเตรียมเหมือนกันแต่ว่าทีนี้เอกสารวีซ่าที่ต้องเตรียมก็คือจะขึ้นอยู่กับสถานทูตนั้นๆว่าเขาต้องการอะไรบ้าง อย่างหลักๆเลยก็จะมีตั๋วเครื่องบินที่พักแล้วก็พวก statement ย้อนหลังหกเดือน อันนี้สำคัญมาก เป็นสาม topic ที่สำคัญมากค่ะ แล้วก็อย่าลืมทำพาสปอร์ตด้วย
พาสปอร์ต
ใช่
โอเค ต่อไปก็จะเป็นเอ่อการเตรียมตัวก่อนที่เราจะเดินทางก็คือการจัดกระเป๋าค่ะ ก็คือส่วนใหญ่ก็จะเตรียมพวกอาหารแห้งเนาะเพราะว่า
อืม
ก็คือที่นู่นอาจจะแบบไม่ได้กินเหมือนเราแล้วก็สมมติว่าอย่างเช่นมาม่าแต่ว่ายกเว้นรสหมูสับนะคะเพราะว่าเป็นเป็นสิ่งที่ต้องห้ามในหลายๆประเทศที่เขาเคร่งเครียด
อ่าใช่ ทุกอย่าง ทุกอย่างที่ที่เกี่ยวกับเนื้อ
ที่เกี่ยวกับเนื้อสัตว์
หมู
สัตว์ที่เกี่ยวกับหมูทุกอย่างแปรรูปมาจากหมูห้ามห้ามเด็ดขาด
ค่ะก็จะเป็นพวกมาม่าหรือว่าเป็นอาหารแปรรูปหรือว่าผงสำเร็จรูปในการทำอาหารนั้นนะคะแล้วก็ยารักษาโรคก็สำคัญเพราะว่าที่ต่างประเทศซื้อยายากมาก
ยาก
แต่ว่าต้องศึกษาด้วยว่าประเทศไหน
ใช
<laughs> ใช่
่
ห้ามเอาอะไรเข้าใช่
แล้วก็เสื้อผ้านี่แนะนำว่าให้เอาแบบว่าไม่ต้องเยอะเพราะว่าคือเสื้อผ้าที่ประเทศเช็กถูกมากแบบว่าถูกมากๆแล้วก็เออเราก็ศึกษาเรื่องอากาศแล้วก็ฤดูเนาะว่าแบบว่าที่นู่นเป็นอากาศยังไงแล้วก็เตรียมประมาณนั้นค่ะ
ใช่ อืมคำแนะนำเพิ่มเติมสำหรับน้องๆที่ไปฝึกสหกิจต่างประเทศนะคะ ก็คืออย่างแรกเลยเราต้องศึกษาวัฒนธรรมที่ประเทศนั้นๆนะคะ ว่าเขาใช้ชีวิตยังไง
มีใช้ภาษาไหนเป็นหลักด้วยใช่
อ่าใช่ใช้ภาษาไหนเป็นหลัก
แล้วก็เอ่อเรื่องการเดินทางอันนี้คือสำคัญมาก
สำคัญใช่แบบว่าต้องขึ้นรถบัสไหมหรือว่าจะเป็นรถไฟหรือยังไง
เราสามารถ อืมเราเดินทางได้ยังไงบ้างค่ะอันนี้ก็คือต้องศึกษาเส้นทางให้ดีๆเลย
ใช่ ใช่แล้วก็พวกกฎหมายกฎหมายอันนี้ก็สำคัญเหมือนกันพูดถึงการทำงานที่ต่างประเทศนะคะอย่างพวกเราสามคนก็คือจะไปทำเป็นทำวิจัยไปในหน้าที่ของผู้ช่วยนักวิจัยที่มหาลัย Technical University of Liberec ค่ะ
ค่ะส่วนใหญ่ก็เราจะทำงานทุกวันจันทร์ถึงศุกร์หรือว่าอาจจะมีบางวีคบางวันที่แบบว่าอาจจะเป็นวันที่ free time ที่แบบเราสามารถไปเที่ยวได้ใช่
แล้วแต่ professor เขาจะให้วันว่างเรา
ก็เวลาในการทำงานปกติก็จะเหมือนที่ไทยเลยก็เริ่มงานก็ แปดโมงถึงแปดโมงครึ่งค่ะแล้วก็เลิกงานก็อาจจะมีสี่โมงหรือบางวันที่แบบ free day ก็อาจจะเลิกก่อนบ้างอาจจะมีเอาสารเคมีไปตรวจหรืออะไรอย่างนี้ก็ปรับเวลาได้ยืดหยุ่นใช่
แล้วแต่แผน แล้วแต่แผนที่ professor ที่นู่นให้ด้วยค่ะ ก็สำหรับน้องๆนะคะ ถ้าเกิดคนไหนได้มาฝึกที่มหาลัยที่ Liberec นะคะ ที่เช็คก็คืออย่าลืมทำสิ่งที่เรียกว่าบัตร ไอ ซิก นะคะ
ใช่ ซึ่งมันคุ้มมากเพราะว่าบัตรตัวนี้นะคะเราสามารถแบบว่าใช้เป็นส่วนลดในต่างๆได้แม้แม้กระทั่งรถบัสเนาะเราก็จะมีเออเขาเรียกว่าราคาในตั๋ว
ราคานักศึกษา
ราคานักศึกษา
นักเรียน
รถบัส
ใช่
รถไฟ แล้วก็ส่วนลด
ร้านอาหาร
ในห้างอ่าส่วนลดร้านอาหารส่วนลดในห้าง
ใช่ร้านอาหารแล้วก็ในแอปอะไรอย่างเงี้ยคือแบบว่าบัตรอันนี้คือใช้ดีมากแล้วก็เราสามารถไปได้ทั้งทั่วยุโรปเลยเนาะใช่ไม่ใช่แบบแค่ที่เช็คอย่างเดียวก็คือ
ยุโรปทั่วยุโรปใช่ ราคาย่อมเยาแต่สุดคุ้ม
จริงค่ะก็คือสมมติถ้าใครไปฝึกที่นี่เนาะพี่แนะนำว่าให้สมัครบัตรอันนี้เอาไว้
ใช่
ขึ้น
ค่ะในส่วนเอ่อเรื่องที่เที่ยวเนาะเราก็จะไปมาทั้งหมดหลักๆเลยก็คือสามสามที่นะคะก็จะมีเอ่อกรุงปราก
อ่า
อ่าแล้วก็มี
ไปเยอรมันไปเมืองเดรสเด
อืมใช่
เดสเดน
นที่อยู่ใกล้ๆเมืองที่เราอยู่
เป็นเมืองเล็กๆแต่น่ารักมาก
ใช่แล้วก็เออ
เที่ยวในเมืองเราลิเบอเล็กซ์
ในเมืองใช่ซึ่งเออในสามที่นี้ก็จะมีแบบว่าเสน่ห์ที่แตกต่างกันนะคะส่วนใหญ่ก็กรุงปรากก็คือเมืองสวยดุจเทพนิยายไม่เกินจริงในคำคำนี้เพราะว่าสวยแบบสวยมากแล้วก็สิ่งที่ต้องไปเลยคือสะพานชาวก็คือ
ใช่ อย่าลืมไปรูปน้องหมานะคะ
ใช่รูปน้องหมากับรูปผู้หญิงเนาะแล้วก็ไปอธิษฐานว่าแบบเออเขา
ขอให้ได้กลับมาอีก
เออใช่เพราะว่าเขามีความเออความเชื่อเนาะว่าแบบสมมติถ้าเราไปรูปปุ๊บเราจะได้อาจจะกลับไป
ได้
อ่า
ที่เช็คอีกครั้งใช่
กลับมา ในส่วนของเมืองที่เราอยู่ก็ลิเบอเรตก็จะเป็นธรรมชาติซะส่วนใหญ่เพราะว่าเป็นเมืองที่อยู่ใช่อยู่บนเขา
อ่า เป็นเขาใช่มันเป็นเมืองที่อยู่บนเขาก็คือ Liberec on the mountain
ที่เดสเดน
สุดท้าย เดสเดน
เยอรมันเดรสเดน
ก็คือเราสามารถเดินทางไปได้หลายเส้นทางก็คืออย่างแรกเลยก็จะเป็นรถบัสเนาะก็จะมีแอปเออพูดถึงแอปพลิเคชันก็คือจะมีแอปฟิกบัส
อ่าบัส อ่า FlixBus
ที่แบบว่า ราคาอาจจะย่อมเยาสำหรับเรา
ใช้ทั่วยุโรปได้เหมือนกัน FlixBus
ใช่
แล้วก็ถ้าข้ามประเทศอย่าลืมเตรียมพาสปอร์ตติดไว้กับตัว
ใช่
พาสปอร์ต
อันนี้สำคัญมาก
ก็เดี๋ยวไปดูคลิปที่เราไปเที่ยวกันเลยดีกว่า
โอเคค่ะบ๊ายบาย
Don't call me now, 'cause I'm better off without you. I don't need you around, don't need no one to hold me down. I say don't call me now, 'cause I'm better off without you. I don't need you around, don't need no one to hold me down.